หมดลุ้นไปตามๆกันกับข่าวดีที่หนุ่มเคลลี่ธนพัฒน์เคยประกาศไว้ว่า ถ้าแฟนสาวที่อายุห่างกันถึง 19 ปีกรีนอัษฎาภรณ์เรียนจบเมื่อไหร่จะคิดเรื่องแต่งงาน เพราะตอนนี้สาวกรีนเพิ่งเรียนจบหมาดๆและกำลังจะเข้ารับปริญญาต้นปีหน้า แต่เรื่องวิวาห์กลับเลือนลางห่างไกล เพราะตอนนี้สาวกรีนสมัครเรียนต่อปริญญาโทด้านการออกแบบไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยยังเลยยังดีกว่าจริง ๆ แล้ว ต้องให้น้องเขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำให้เต็มที่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าการแสดง คือก็ต้องเข้าใจพอมันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะมีผลกับการแสดงการเรียน เราก็ไม่อยากจะ pressure อะไรเขาอยู่ดีอะครับไอ้3 ปีคบกันก็จริง แต่มัน ต่างคนต่างทำงานอ่ะมันก็ไม่ได้เจอกันบ่อย มันก็ยังต้องเรียนรู้นิสัยอะไรกันไปอีกเยอะอะครับ
เตรียมไว้ให้น้องไหมคะพี่
จริงก็ส่วนหนึ่งให้ไปแล้วให้ไปล่วงหน้า
เป็นอะไรคะ
ก็ตอนนั้นที่ให้กระเป๋าไป บอกว่าอ่ะเอาไปล่วงหน้าไปก่อนเลย
ถึงช่วงนี้จะยังไม่มีข่าวดีแต่หลังปีใหม่หนุ่มเคลลี่วางแผนว่าจะเกี่ยวก้อยแฟนสาวไปพบคุณแม่ของเขาที่อเมริกา ส่วนจะมีข่าวดีกลับมาด้วยหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันอีกทีละค่ะ